สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันค่ะ ตามมาว่าวันนี้จะทำอะไรกินเนาะ หิวข้าวแล้ว เฮ็ดกับข้าวกินก่อนเนาะ ตามมาค่ะ อุ่นข้าวก่อนจ้ะ อุ่นข้าวกิน ตอนนี้เราย้ายครัวเข้าไปข้างในแล้ว ใส่น้ำใส่หม้อหนึ่ง หวด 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 อืม แล้วเอากลับไปเอาข้าวเย็นใส่ ไป ย้ายครัวเข้ามาทางในแล้ว หมดปัญหาเรื่องลม เรื่องฝน นี่หันออกหน้าบ้านพูน รถแล่นอยู่หนทาง แก๊สใกล้จะหมดละ ถ้าได้หนึ่งเขาสุกบ่บุนี่ แก๊สจะหมดแล้ว ข้าวเบื่อนี่บ่ต้องเฮ็ดยากเลยจ้า ปั่นเลย ปั่นแล้วก็ใส่กล่องไว้ เก็บไว้ใส่กระปุกไว้ แบบเวลาเราจะแกงทีเราก็เอามาเลย บ่ต้องมาแช่ข้าว บ่ต้องมาโขลกให้ยาก ปั่นไว้เลย นี่เทคนิคจ้ะ อร่อยเหมือนเดิม ผ่านไปแป๊บเดียว ข้าวเราเรียบร้อยแล้ว แค่อุ่นเฉยๆ เอาไปใส่กระติบกันค่ะ อุ่นแกงไก่ใส่เส้นเมื่อคืนจ้ะ กินไม่หมด มันนี้ก็มาอุ่นกินใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็จะแกงหน่อไม้ แกงเห็ด แกงผักหวานใส่ด้วยกันหลายอย่าง แต่ตอนนี้ น้ำย่านางที่ปั่นไว้มันเป็นน้ำแข็งใส่ตู้ไว้รอแป๊บ
สวัสดีครับ
ทักทาย
ทายยามเช้า
ไป ไปไหนกัน
เก็บผักหวาน
โอ้ยดากเปียก <laughs> เมื่อกี้นั่งฟังฝนตกใส่
โอ้ย ขี้ฟอม
ขออภัยเด้อดากเปียก ไปเก็บผักหวานกัน มือนั่นเก็บไปกินแน่แล้ว ไม่รู้ว่ายังเยอะบ่ มือนั่นลกเอาพวดพวดพวดเลย มันน่ะนี่แหมมัน มันห่อนแดดมือนั่นก็เลยเฝ้าเขียว เราเราต้องพูดดังๆหน่อยเราไม่มีไมค์อ่ะพี่วี
โอเค
โอ้ยเบิ่งเลยล่ะ เนี่ย
กูเห็ดยังวะ
เราไปล่อเห็ดเราพบเจอแล้วเหรอ
บ่มีไหม ไหนมีเห็ดปวก
ยอดมันดีแล้วเนี่ย แต่ใบก็แก่ก็มีแต่เราก็ เก็บเลยค่ะเก็บ พุ่นนะยอดทายเพิ่นเบิงเนี่ย
ยอดใหญ่ๆ
ทายให้แฟนๆเพิ่นเบิงกันเนี่ย ซ้ำสิกินผักหวานเห็นปะ
เต็มต้น
ซ้ำสิกินปลา <laughs> ปลูกยังไว้ก็ได้กินอันนั้นล่ะเนาะ ใหม่ๆสดๆนี่หอมเลยแหละ พุ่นนะ ถ้าเขาเก็บมันสิแตกออกมันสิยอดงาม พุ่นนะแก่แล้วไหม
แกไม่ต้องเอา
เอาดิก็ไปเอาใบมันออก ถ้างั้นมันก็แก่อยู่นี่แหละเราก็ต้องเอาไปกิน
เก็บใบออกปะ
เราดึงผิดยอด พุ่นนะทายมึงเนี่ย ยอดมันแก่ก็ต้องเก็บไปกิน เก็บไปกินมันก็จะ เกิดขึ้นมาใหม่
ต้นเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
อวบๆต้นเดียวก็เหลือเฟืองามพร้อม
กล่องเอายอดตัวนี้ อ่ะ
พูดแล้วยอดนี่เอาแล้ว ยอดนู่น ไอกองยอดหนูนุ่งมา
เอายอดนี้ครับ
อ๋อ
นี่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 
มอเอาไว้
น้อย
มันเยอะแล้ว เอาเฉพาะที่มันแบบว่านี่แล้วให้มันโต พวกนั้นไว้กินวันหลัง พวกน่ะ กินบ่ทันแก ไป พอแล้ว ได้เรียบร้อยจะไปแกง เพิ่งปลาเนี่ย เพิ่งปลา
ปลาคนไปไหนก็เดินตาม <laughs> ปลาวิ่งตาม
อันนี้น้ำยานางที่ เฮาปั่นไว้เรียบร้อย แช่เย็นไว้ละลายแล้วตำพริกใส่ จะมาแกง เห็ดต้มไว้แล้วเห็ดดิน เห็ดดินต้มไว้ แต่ก็มีหน่อไม้อ้ายไปเอาหน่อไม้นะว่างไว้นั่นลืมเอามาจากแม่แม่ต้มมาแล้ว ก็หมักน้ำ หมักน้ำบ่เอาเอาหน่อไม้แต่แกงบ่เบิดดอก แกงแบบ พอได้จักถ้วยสองถ้วยเพราะว่า กินบ่เบิดแล้วอีกมื้อนึงก็บ่อยากจะกินแม่นบ่ล่ะก็เฮ็ดแนวอื่นไป พริก พริกใส่หม้อ ข้าวเบื่อที่ปั้นเนี่ยบ่ต้องแบบไปแช่อิหยังเลยใส่ข้าวเบื่อไปเลย มักข้นก็ใส่หลาย หน่อไม้แม่ต้มไว้ เข้าไปในบ้านมาเมื่อกี้ ไปได้เห็ดได้หน่อไม้ <laughs> ไปหาเสบียง ไปหาของกินที่บ้าน ใส่ไปเลย บวบ มัก มักหมักบวบ นี่ผักหวานจังใส่สุดท้ายผักหวานไปเก็บมาแต่ต้นเมื่อกี้นี่ อ้าว ข้างหม้อ โอ้ย เขามาเฮ็ดแนวกินให้พี่นั่งโคสมาธิสบายตะไคร้มาแต่โดนน่ะเนาะ งึดพากันมาเป็นห้องนอนอยู่ แม่นบ่ตากล้อง ตากล้องก็เว้าได้อยู่เด้บ่แม่นถ่ายรูปอย่างเดียว
แมน แต่ก่อนแต่ก่อนพูด้ยังไม่เก่ง
เว้าก็ได เว้าก็ได้
ยังไม่เก่ง
จะเป็นครีเอเตอร์บ่แม่นบอกความใฝ่ฝัน ฮะ ฝากตัวด้วยนะ บอกเลยบอก เอฟ ซี ดิ ฝากตัวนำแน่เด้อครับ
ฝากติดตามแล้วนะครับ
ฝากตัวนำแน่เด้อ เป็นผู้จังซี่ล่ะ ทั้งตัวและหัวใจ เว้าก็บ่เก่ง ใครเนี่ยจะมีเมียเก่ง แม่นบ่ <laughs> ถึงจะไม่ดีแต่ปากดีนะ ปากดีเสมอ แม่นบ่ ใช่ไม่ใช่ ดูดิ ไฟเรา
ไปดิสโก้
มันพอเขาหมุนหมุนหมุนแน่ มันจะแบบอันนี้เด้ เออ ลองเนี่ย มันเป็น แอล อี ดี เพิ่งเปลี่ยนหลอดเอง แต่มันไม่รู้เป็นไร
ไม่เห็น
มันดิสโก้ติ๊กติ๊กติ๊งอยู่เนี่ย ตำบักหุ่งต่อจ้ะ อ่ะ มาเป็นตากล้องให้มา ตำบักหุ่งกัน ใส่กระเทียม หมักใส่กระเทียม เนี่ยบักพริกกะเหรี่ยงเนี่ยปลูกรอบสวนเลย ตอนนี้ซื้อเขากินเยอะ ต่อไปเราจะไม่ได้ซื้อเขากินแล้วนะ
ไม่ต้องซื้อสักอย่างเราปลูกหมด
ไม่ได้ซื้อสักอย่างเราจะปลูกกินเองหมด เป้าหมายของเรา
อีมิด
พริกไม่ได้นับ
นับไม่ถ้วน
ไม่ได้นับค่ะ น้ำตาล น้ำตาลแล้วก็อีริทที่ชอบ รวมกันอยู่ในนี้ มันไม่ค่อยหวานหรอก ไม่ต้องห่วง เด่นใส่ตาซะบ่ มันกับแม่นแม่นเด้ คันเด่นออกจากโคกมันเข้าตาเลยเด้ เนาะ เป็นอีหยัง ก็ต้องตำแหลกหลาย มะกอกแต่ปีกายนี่
คุงน้อยๆเอง
ตำหน่อยๆแซ่บๆบักนาวบิดมาแต่ต้นเมื่อกี้นี่เปิดเบิ่งแหน่ สะอ่อนเนาะ อยู่กรุงเทพหน่วยละจักบาทล่ะบ่
ไงละหกบาท
หกเจ็ดบาทไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไปขายขายไม่แพงหรอก ใส่เปลือกน้ำน้ำหอมๆเดี๋ยวมะเขือเทศกัน
แกงเห็ดหน่อไม้
มะเขือเทศล้างไว้แล้ว พี่ช็อตเด็ด ปลาร้าแซ่บหมาต่ำก็แซ่บเพิ่นว่า มันแม่นบ่ล่ะนี่ปลาร้าอเจาะสุดยอดเลย พึ่ง พึ่งจกให้น้องเมื่อวานนี่มันโอ้ยหอม ใส่ตอนไปด้วย หอมอีหลีปลาร้าอเจาะแซ่บแซ่บแบบคือ บ่สามารถแบบ ลืมได้เลยไปกรุงเทพคิดฮอดว่าซั่นเนาะคิดฮอดปลาร้าอเจาะ ใส่ไหเบิ่งภายในไหเบิ่งไหของเรา โอ้ยแมงวีก็ได้ ดักมันอยู่ด้วยนี่เห็นบ่นี่ ดักกาวอยู่นี่ พี่วีบอกมันมีสองประเภทประเภทตอมคนกับตอม ไอเนี้ย
คน
ผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านๆ ให้มันกรอบใส่พอดี หอมบ่พี่น้อง หอมตะแซ่บไหมคะ ไปเดี๋ยวรอแกงเสร็จแล้วก็ได้กิน ดัง
แก้มันสิเบิด
แกงอืมแก๊สสิเบิด ปลาร้าเดียวกันก็พี่ใส่ส้มตำเนี่ย ปลาร้าผงชูรสซ้ำนั่นแหละ ผักหวานไหมเนี่ย
หวาน
ผักหวานสักหน่อย แค่นี้แหละจ้า ไปกินกันค่ะ เรียบร้อย วันนี้มีเมนูตำมะคุง แกงเส้น แกงหน่อไม้เห็ดผักหวานรวมกัน
อร่อยมาก
แกงตก
มามาทุกคนกินข้าวครับ
มากินข้าวเด้อพี่น้องข้าวฮ้อนๆ พ้นข้าว กินข้าวจ้า แกงเส้นเจ้าของฝีมือเจ้าของ
แซ่บมาก
แซ่บคักบ่มีติ เพราะว่าเฮ็ดเอง แซ่บเอง แซ่บที่สุดในโลก
แซ่บดีนะครับ
กินข้าวสองเวลา จังฮะ เหนื่อยที่ไหมอ่ะ พอดีปะ
เป็นอะไรมั่ง
เห็ดดินออกอยู่หน้า เลยเก็บมา
วันนี้มันไปเก็บอยู่บ่
ฮะ
วันนี้มันไปเก็บบ่มัน
เขาก็ไปเมื่อกี้ก็นั่งไปเกี่ยเป็ด อยู่ตัวแม่แล้วก็น็อตน็อตกำลังเตรียมตัวไปเฮ็ดงานฝนก็ตก มันต้ม แซ่บคือเก่าอ่ะ
แถวคือเก่า
แกงไก่ใส่เส้นกินแต่เมื่อคืนนี่แหละ เหลือใส่ตู้ไว้ พากันกินกับข้าวหลายอย่างแล้วก็เวลาเฮ็ดหยังบ่เบิดก็ มันก็บ่อยากจะกินอีกเนาะต้องแบบถ้าบ่แมวมักอีหลีอะ ต้องเฮ็ดพอดีแบบถ้วยหนึ่งใช่ ว่าเอากินไปเรื่อย ข้าวร้อนๆ ข้าวอุ่น ตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บ
เจ้าพยายามรอบบอกว่า
หืม
ผมตรบอกพยายามรอบ
บ่เห็นเรา
ปลารอบมันก็ตัวยังไง
คือบ่มาดักอยู่ สาเฮาเพื่อได้ตัวยังไง
อืม ปลาธรรมชาติ
มันเข้าไหมล่ะปลานิลน่ะ
เขา
เข้าก็ดักให้หน่อยดิ
ต้องเขารอบแล้วล่ะปลานิล
ก็อยากกินตัวใหญ่ อืม ตกบ่ได้อะ
ดักย่างน้ำมันมันเลิกน้ำมันเลิก
ก็ถึงถามว่ามันดักได้บ่
แล้วก็ วันใจรอบเลยปลานิล
อ้าวคือว่ายากกว่านี่ตอบโตกัน
มันย่ำเลยแล้ว
เราคือบ่ได้ จบ
มันมักรอบตัวปลานิล
กันน่ะเขาเลยว่ามาลองดักให้ ตกก็ได้แต่ตัวน้อยๆ มาเฮ็ดกับข้าว นึ่งมะนาว ลูกโดด โอ้จำปลาแดกปลาวีจำปลาแดก
แหลก
<coughs> แซ่บ
แหลกแซ่บเนาะ
ปลาแดกแซ่บอีหลี เดี๋ยวกำลังว่าสิเอาไข่เฮ็ดซุ่มที่มันเป็นไข่เฮ็ดไว้อีกปลาแดกไข่สุดยอดเอาไปสู่หมู่กินอยู่กรุงเทพตอนนั้น ถ้าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพข้าวเช้าลางมื้อห้าโมงแลง นอนหกโมงเช้า
สี่โมงเลยเขากิน
อยู่นี่เป็นคนปกติเลย เป็นคนปกติที่ควรจะเป็น นอนสองทุ่มสามทุ่ม อ่ะลาแฟนๆกินข้าวให้อิ่มก่อน
กินข้าวกันนะครับ
เจอกันคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่
ครับ
รักหมดใจเหรอ <laughs> บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้มาอีกนะ